สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ จะสอนแถมให้นะครับ สอน RSI นะครับ Relative Strength Index นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Relative Strength Index นะครับ add เข้าไปนะครับ ไปที่ Oscillator นะครับ เนี่ยครับ อยู่ใต้คำว่า Rainbow Oscillator จะเห็นคำว่า Relative Strength Index หรือเรียกว่า RSI นะครับ ตัวนี้นะครับ add เข้าไปตั้งค่าตามนี้นะครับ Open 89 Main เป็นสีเขียวนะครับ เขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวอะไรก็ได้นะครับ แต่ให้เป็นสีเขียวจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะเวลาผมสอนนะครับผม RSI ก็คือตัวนี้นะครับ สีเขียวข้างล่างนี่นะครับ RSI นะครับ Open 89 ตรงนี้นะครับ เมื่อ RSI เนี่ยครับ สูงกว่า 54 หรือ 55 ขึ้นไปนะครับ ให้เราดูเลขตรงนี้นะ เลขสีเขียวๆ ตรงนี้ครับ ตรงที่ RSI ตรง ตัว O89 ในวงเล็บไม่ต้องสนใจนะ RSI แล้วก็ดูตัวเลขสีเขียวตรงนี้ ถ้าตัวเลขตรงนี้ มากกว่า 54 ขึ้นไป คือเช่น 54 55 ขึ้นไปเนี่ย คือณเวลานั้นเนี่ย เป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะเข้าเทรดในตลาดได้ ถ้ากราฟเข้าตามเงื่อนไขที่สอนไว้ คือห่างจากเส้นสีส้มแล้วเส้นราคาสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้ ตรงนั้นเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น 54 คือคุณเข้าได้เลย คือคุณมีโอกาสที่จะเข้าทำกำไรได้นะครับสำหรับ RSI เนาะสำหรับ sell เนาะ ถ้าเป็นการ buy นะครับสำหรับ RSI จะเป็น USD CHF เนาะสำหรับ buy เรามีแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นการ buy นะครับ จะต้อง ต่ำลงมานะครับที่ 44 หรือ 42 ลงมานะครับผม RSI จะต้องอยู่ที่ 44 หรือ 42 ลงมานะครับผมถึงจะเข้า buy นะครับผม แบบนี้นะ ตรงนี้เป็น 45 ไม่โอเค ต้อง 44 ลงมานะครับ 44 ถึงจะเนี่ย ถ้าเป็น 44 ต่ำกว่า 44 42 ลงมาเนี่ย เราถึงจะเข้า buy สำหรับ RSI นะ แล้วกราฟจะต้องเข้าได้ด้วยนะครับ อย่าลืมดูกราฟด้วย RSI เนี่ยใช้บอกว่าใช้ช่วยในการที่จะบอกว่าช่วงเวลานี้ช่วงนะขณะนี้ระยะกราฟประมาณนี้เราเทรดได้ก็คือ ถ้าต่ำลงมาต่ำกว่า 44 ลงมานะครับสำหรับ RSI สามารถ เทรด buy ได้นะครับ ถ้าสูงกว่า 54 ขึ้นไป 54 55 ขึ้นไป สามารถที่จะ sell ได้นะครับผม นะครับ อันนี้ 56 ก็คืออยู่ในบริเวณที่ sell ได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้ากราฟ สามารถ sell ได้ก็กด sell ได้เลยนะครับผม อย่าลืมว่าต้องห่างจากเส้นสีส้ม 7 ช่องหรือ 700 จุดนั่นเองนะครับ หรือ 70 pip นะครับ แต่ตอนนี้เราสอน RSI ว่า RSI ณระยะที่บอกเนี่ย มันคือระยะที่เราสามารถที่จะ มีโอกาสเข้าไปทำกำไรหรือเข้าออเดอร์ได้ก็คือ 54 ขึ้นไปสำหรับ sell เนาะ สำหรับ buy ก็ 44 ลงมา 44 42 ลงไป ค่อยกด buy ถ้า RSI สูงขึ้นไป 54 55 56 57 เนี่ย 54 ขึ้นไปเนี่ยให้กด sell นะครับ คือสามารถเข้า sell ได้ กด sell ในราคาที่ กราฟมันตรงตามเงื่อนไขแล้วเส้นราคามันอยู่ในจุดที่เปิดที่สวยงามแล้วก็กดเข้าไป เพราะฉะนั้น RSI ช่วยบอกว่าช่วงนี้เราเทรดได้หรือยัง ช่วงนี้เราควรเข้าเทรดไหม แต่จะเข้าเทรดได้ไม่ได้อีกทีนั้นคือลักษณะกราฟลักษณะเงื่อนไขที่สอนไว้ว่า กราฟมันเข้าได้หรือยังเทรดได้หรือยังนะครับผม นี่คือต้องเข้าไปดูกราฟอีกทีหนึ่งแต่ RSI ช่วยบอกว่าณขณะนั้นช่วงนั้นในระยะกราฟเท่านี้ RSI level เท่านี้ 54 55 คุณสามารถที่จะเข้าไป sell และสามารถเข้าไปทำกำไรกับกราฟได้นะ หรือต่ำลงมาจาก 44 42 ต่ำลงมา คุณสามารถเข้าไป buy ทำกำไรกับกราฟได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่กับเงื่อนไขของกราฟว่าณตอนนั้นกราฟมันเข้าได้ไหม จุดเปิดมันโอเคไหม เส้นราคาวิ่ง อยู่เหนือแท่งกราฟไหม อยู่ใต้แท่งกราฟไหม มันเข้าได้ไหม จุดเปิดเงื่อนไขต่างๆ ตามที่สอนไว้ต้องตรงตามที่สอนนะครับผม แต่ RSI เนี่ยมาช่วยยืนยันว่าณช่วงเวลาขณะนั้น ช่วงที่กราฟวิ่งอยู่ขณะนั้นที่คุณดูอยู่ถ้า RSI เป็นค่าตามที่บอกก็คือ สูงกว่า 54 ขึ้นไป RSI สูงกว่า 54 ขึ้นไป ตรงเลขสีเขียวๆนี้นะครับ สูงกว่า 54 ขึ้นไปคือคุณเข้า sell ได้ ต่ำกว่า 44 ลงมาคือคุณเข้า buy ได้ เท่านั้นเองนะครับที่ RSI บอก น่าจะเข้าใจได้นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ